สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอซีรีส์ที่มีชื่อว่า Mimighoul ครับผม Mimighoul นะครับก็ดูจากชื่อซีรีส์แล้วเนี่ยครับเอาคำว่า mimic เนาะที่แปลว่าพวกการลอกเลียนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไอ้คำว่า ghoul เนี่ยน่าจะมาจากคำว่า ghoul ที่แปลว่าพวกผีดิบกินศพอะไรประมาณนั้น ซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยก็เพิ่งมาใน World Premiere Pack 2025 เหมือนกันนะครับความประหลาดใจของผมก็คือว่าก่อนหน้านี้ทำซีรีส์ไอ้มิสรุกิไปเนาะซีรีส์มิสรุกิเนี่ยด้วยความใหม่ของมันเนาะก็รู้สึกว่ามีคนเอาไปใช้เยอะนะครับแต่ว่า Mimighoul เนี่ยผมรู้สึกว่าแทบไม่มีใครเอาไปเล่นเลยหรือเปล่านี่นะครับซึ่งใครที่แบบว่ารู้จักคุ้นเคยกับซีรีส์นี้นะครับผมก็อย่าลืมมาแชร์มาแบ่งปันด้วยนะครับเพราะว่าไอซีรีส์พวกนี้เนี่ยผมเห็นความน่าสนใจอย่างหนึ่งของพวกมันแล้วพวกมันเนี่ยเป็นซีรีส์ที่มอนสเตอร์ระดับเลเวล1ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีพวกมอนสเตอร์ Exceed อยู่ใน Extra Deck อยู่ 2 ตัวครับผมโดยที่ว่าพอพวกมอนสเตอร์เลเวล1เยอะหน่อยก็จะมีพวกแบบมอนสเตอร์ Exceed เป็น rank 1อันนี้ก็คงไม่แปลกอะไรนะครับแต่ว่ามันมีจุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจคือเอฟเฟกของพวกมอนสเตอร์ทั่วไปนั่นแหละครับมอนสเตอร์ใน deck ปกตินะครับผมมันจะมีเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะร่วมกันนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ร่วมกันแบบ 100% ขนาดนั้น แต่มันก็จะเป็นตัวชูโรงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบก่อนเลยว่าในคลิปนี้จะมีการพูดประโยคนี้เยอะมากว่าเอาการ์ดใบนี้ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักพวกการ์ดซีรีส์ Mimighoul แล้วนะครับพวกมันมีทั้งหมดจำนวน 14 ใบนะครับผมมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักครบจบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยครับก่อนอื่นมาที่มอนสเตอร์ตัวแรกมอนสเตอร์ตัวแรกก็คือ Mimighoul Armor ครับ Mimighoul Armor เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่านักรบเลเวล1พลังโจมตี 600 ป้องกัน 1,500 ครับซึ่งตอนแรกคิดว่าเอ๊เป็น Mimighoul นะครับมีคำว่ากูไงก็คือเป็นไอ้แบบผีดิบอะไรพวกนี้คิดว่าจะเป็นเผ่า undead หรือเปล่านะครับปรากฏว่าตัวแรกมาก็เป็นเผ่านักรบ pure ๆแล้วแต่ดูจากรูปทรงของมันก็ดูมีความเป็นผีๆได้นิดนึงนะครับโดยที่ว่า Mimighoul Armor นะครับผมเอฟเฟกของมันมีอยู่ 2 อย่างแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ใช้งานได้ตอน main phase ของเรานะครับนั่นก็คือว่าเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมืออัญเชิญลงไปคว่ำหน้าตั้งป้องกันบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งแบบพิเศษ โดยที่ว่าถ้าตอนนั้นบน field ของอีกฝ่ายมีมอนสเตอร์อยู่นะครับผมเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ของเราในสภาพหงายหน้าก็ได้ด้วยเหมือนกันและตามด้วยเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการ reverse ขึ้นมาในช่วง main phase จะเกิดเอฟเฟก2อย่างดังนี้ตามมาครับคือใน turn นั้นนะครับมอนสเตอร์ติดชื่อ Mimighoul จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และเอฟเฟกที่ 2 ก็คือว่าให้เอาการ์ดมอนสเตอร์ตัวนี้ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมครับซึ่งอันนี้มันจะสอดคล้องกันมาหมดเลยนะครับคืออันนี้เมื่อกี้จำเอฟเฟกเมื่อกี้ได้ใช่ไหมว่าถ้าเราจะอัญเชิญแบบพิเศษลงไปคว่ำหน้าตั้งป้องกันบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันก็คือต้องคว่ำหน้า แล้วทีนี้พอมัน reverse ปุ๊บเนี่ยมอนสเตอร์ Mimighoul จะไม่ถูกทำลายในการต่อสู้ใน turn นั้นครับแล้วทีนี้การที่บอกว่าเอาการควบคุมไปให้อีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บก็หมายความว่าการ์ดใบนี้อยู่บน field ของอีกฝ่ายอีกฝ่ายของอีกฝ่ายก็คือเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเอาการ์ดใบนี้กลับมาควบคุมบน field ของเราได้นั่นเองครับผมนี่เป็นการพลิกแพลงที่เสน่ห์ดีงามจริงและการ์ดใบต่อมา Mimighoul Kerberos ครับ Mimighoul Kerberos เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล1พลังโจมตี 400 ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็มี 3 อย่างนะเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยใช้งานได้ turn ละครั้งคือใช้งานได้ตอน main phase ของเราเอาการ์ดใบนี้จากบนมืออัญเชิญลงไปคว่ำหน้าตั้งป้องกันบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งแบบพิเศษได้และเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่บน field นะครับผมการ์ดเวทมนต์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งครับและเอฟเฟกที่ 3 ของการ์ดใบนี้นะครับก็ใช้งานได้ในตอนที่มันถูก reverse ขึ้นมาในช่วง main phase ครับก็จะเกิดเอฟเฟก2อย่างนี้ตามมานะครับก็คือเอฟเฟกที่1นะเอาการ์ดใบบนสุดของ deck เรา 3 ใบ remove ออกจากเกมเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ที่ถูก remove ออกจากเกมของเรา 1 ตัวอัญเชิญลงไปตั้งป้องกันบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งแบบพิเศษได้ครับซึ่งดูเหมือนว่าเอฟเฟกมันจะไม่เขียนว่าหงายหน้าหรือคว่ำหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คิดว่าน่าจะเลือกหงายเลือกคว่ำได้นั่นแหละครับและเอฟเฟกอีกอันนึงที่ตามมาก็คือว่าเอาการ์ดใบนี้ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมนะครับซึ่งพอมีเอฟเฟกการโยงว่าให้อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมนู่นนี่เนี่ยก็หมายความว่าเอฟเฟกเมื่อกี้ที่บอกครับถ้ามัน reverse ในจังหวะที่อยู่ใน field ของอีกฝ่ายหนึ่งเนาะก็หมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็จะโดนรีมูฟออกจากเกมแล้วทีนี้ก็อัญเชิญการ์ดลงมาบน field ของอีกฝ่ายอีกฝ่ายของอีกฝ่ายก็คือเรานะครับพูดเหมือนเดิมเนาะก็หมายความว่าจะมีมอนสเตอร์ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาตั้งป้องกันบน field ของเราได้แล้วก็เสร็จปุ๊บก็เอาการ์ดใบนี้ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมก็เท่านั้นครับซึ่งดูแล้วมันก็อาจจะมีความแบบว่าวนเวียนวนเวียนกันเนาะมอนสเตอร์ตัวนี้จะอยู่ field เราหรืออยู่อีกฝ่ายหนึ่งและเอฟเฟกเนี่ยอีกฝ่ายของอีกฝ่ายคือเราเนี่ยผมพูดไว้แล้วก็หมายความว่าเราก็ต้องระวังให้ดีว่าเอฟเฟกมันพูดถึงเราหรือพูดถึงอีกฝ่ายหนึ่งในมุมไหนแล้วตามด้วยการ์ดไปต่อมาเลยนะครับผม Mimighoul Slime ครับ Mimighoul Slime เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่าน้ำเลเวล1พลังโจมตี 400 ป้องกัน 500 การ์ดใบนี้ก็จะมี2เอฟเฟกนะครับแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยใช้งานได้ตอน main phase ของเราเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ของอีกฝ่ายในสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันนะครับแล้วในตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีจำนวนมอนสเตอร์เยอะกว่าบน field ของเรานะครับแทนที่เราจะอัญเชิญลงไปบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะเราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปหงายหน้าบน field ของเราแบบพิเศษได้เลยครับและเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการ reverse ขึ้นมาในช่วง main phase นะครับจะเกิดเอฟเฟก2อย่างนี้คือเอฟเฟกที่ 1 ให้อีกฝ่ายหนึ่งเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Mimighoul ที่อยู่ใน deck ของตัวเอง 1 ตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับผมนะก็เป็นเอฟเฟกที่กลับมาหาเรานะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งเนาะและเอฟเฟกต่อมาก็คือว่าเอาการควบคุมของการ์ดใบนี้ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งครับนี่เรียกว่าเราอัญเชิญมอนสเตอร์ของเราลงมาได้ด้วยนะครับแล้วก็เอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในการควบคุมของอีกฝ่ายหนึ่งกลับมาหาเราได้ด้วยและการ์ดใบต่อมา Mimighoul Demon ครับ Mimighoul Demon เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่าปีศาจเลเวล1พลังโจมตี0ป้องกัน 1,900 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็มี 3 อย่างแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ใช้งานได้ตอน main phase ของเราคืออัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปคว่ำหน้าตั้งป้องกันบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้แบบพิเศษครับและเอฟเฟกที่ 2 เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญการ์ดใบนี้ ลงไปบน field แบบปกติหรือแบบพิเศษได้สำเร็จเสร็จแล้ว เลือกมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่บน field เปลี่ยนให้เป็นหงายหน้าตั้งโจมตีหรือหงายหน้าตั้งป้องกันก็ได้ครับ และตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมา ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการหงายหน้าขึ้นมาในช่วง main phase นะครับ ก็จะเกิดเอฟเฟกต์3อย่างนี้ตามมาเลยครับ เอฟเฟกต์ที่ 1 คือผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งจั่วการ์ดจาก deck 1ใบ เอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือว่าให้ตัวของผู้เล่นที่ควบคุมการ์ดใบนี้เนี่ยเลือกการ์ดบนมือ 1 ใบทิ้งลงสุสานและหลังจากนั้นเอาการ์ดใบนี้ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมครับ และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Mimighoul Dragon Mimighoul Dragon เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล1พลังโจมตี 500 ป้องกัน 2,000 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกก็มี 3 อย่างแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียงเทื่อละครั้งเอฟเฟกที่ 1 เลยใช้งานได้ตอน main phase ของเรานะครับนั่นก็คือว่าอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปคว่ำหน้าตั้งป้องกันบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งครับและเอฟเฟกที่ 2 เลยก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้ว ให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดัก1ใบที่ติดชื่อ Mimighoul นะครับเลือกจากใน deck แล้วก็เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ แล้วก็ตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 3 เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการ reverse ขึ้นในช่วง main phase นะครับมันจะเกิดเอฟเฟกต์ดังนี้ตามมาเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับผมก็คือมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของผู้เล่นที่ควบคุมการ์ดใบนี้นะครับตัวที่ไม่ใช่ Mimighoul จะถูกทำลายไปทั้งหมดเลยครับผมนี่เอามอนสเตอร์ตัวนี้ไปเป็น spy บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับถ้ามันอยู่บน field ของเราและเอฟเฟกต์นี้ทำงานก็ไม่มีปัญหาเนาะถ้าเกิดว่าเราจัด deck ของ Mimighoul อยู่แล้วครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ทำงานเสร็จแล้วก็เอาการ์ดใบนี้ไปให้ผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งควบคุมนะแล้วก็ตามด้วยการ์ดใบต่อมา Mimighoul Fairy ครับ Mimighoul Fairy เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่า fairy level 1พลังโจมตีป้องกัน 100 การ์ดใบนี้ก็มี2เอฟเฟกต์นะแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ใช้งานได้ตอน main phase ของเรานั่นก็คือว่าอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งในสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันแบบพิเศษ โดยในตอนนั้นถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Mimighoul อยู่เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปในสภาพหงายหน้าบน field ของเราแบบพิเศษได้เช่นกันครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือว่าในช่วง main phase การ์ดใบนี้มีการ reverse ขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะมีเอฟเฟกต์2อย่างนี้ตามมาเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือใน turn นั้นนะครับผู้เล่นที่ควบคุมการ์ดใบนี้นะถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือลงไปบน field นะเอฟเฟกต์จะไม่สามารถใช้งานได้ และก็ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ว่าเอาการ์ดใบนี้ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Monster Effect ตัวสุดท้าย และเป็นตัวเดียวที่เลเวล4นะครับ Mimighoul Master ครับ Mimighoul Master เป็น monster effect ธาตุดินเผ่า Undead level 4พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,200 การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่3เอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยใช้งานได้ turn ละครั้ง คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จเสร็จแล้ว ให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Mimighoul ที่ไม่ใช่ Mimighoul Master เลือกจาก deck 1ตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ และก็ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ Mimighoul ที่ไม่ใช่ Mimighoul Master อยู่ หรือถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่บน field นะ การ์ดใบนี้ที่อยู่บน field จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดและไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ด้วย และเอฟเฟกที่ 3 ของการ์ดใบนี้ใช้งานได้ตอน main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งครับ คือเอามอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าอยู่บน field 1ตัวเปลี่ยนเป็นสภาพหงายหน้าตั้งโจมตี หรือหงายหน้าตั้งป้องกันก็ได้ ซึ่งเอฟเฟกที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญพวกตัว Mimighoul ทั้งหลายลงไปบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งในสภาพคว่ำหน้าแล้ว ถ้าตอนนั้นอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ยอมแบบหงายหน้าขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดเอฟเฟกที่อาจจะส่งผลเสียต่ออีกฝ่ายหนึ่ง นอกจากนั้นแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเสียมอนสเตอร์ Mimighoul ตัวนั้นบน field กลับมาบน field ของเราด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอฟเฟกของ Mimighoul Master สมเป็น master จริงๆครับ คือสามารถบงการพวก Mimighoul ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบให้กับเราได้ดีงามจริงและทีนี้ก็จะเหลือมอนสเตอร์ Exceed อยู่ 2 ตัวเป็น rank 1กันทั้งคู่ ซึ่งควรจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ ถ้ามี rank 4ก็หมายความว่าต้องใช้ตัว Mimighoul Master อย่างเดียวเนาะซึ่งไอตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็น Giant Mimighoul ครับ Giant Mimighoul เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุดินเผ่าหินผา rank 1พลังโจมตี 1,300 ป้องกัน 2,000 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล1จำนวน 2 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Exceed มันลงไปเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 3 อย่างครับเอฟเฟกที่ 1 ใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ Exceed ลงไปได้เรียบร้อยแล้ว ให้เราเลือกการ์ด Mimighoul 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือและเอฟเฟกที่ 2 ตราบใดที่บน field ของอีกฝ่ายมีมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่มอนสเตอร์ติดชื่อ Mimighoul ของเราที่ไม่ใช่มอนสเตอร์ Exceed นะครับจะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้นี่ไปวาง bug บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งไว้นะและเอฟเฟกต์เนี้ยยังทำให้มอนสเตอร์ Mimighoul ของเราโจมตีได้โดยตรงด้วยการวาง bug แบบนั้นนั่นเองครับและเอฟเฟกที่3นะครับผมสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งนั่นก็คือว่าถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้1ใบแล้วทีนี้บน field ของอีกฝ่ายมีมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่กี่ตัว เราจะสามารถเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ตามจำนวนนั้นนะครับแล้วก็เอาการ์ดใบนั้นทำลายทิ้งไปให้หมดทำลายไปกี่ใบก็มอบความเสียหาย 1,000 point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย นี่เป็นมอนสเตอร์ Exceed rank 1ที่แบบเอฟเฟกถือว่าโหดนะครับถ้าเอามาเล่นกับซีรีส์ของมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะและการ์ดใบต่อมามอนสเตอร์ Exceed อีกตัวหนึ่งคือ Mimighoul Throne ครับผม Mimighoul Throne เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุดินเผ่าหินผา rank 1พลังโจมตี 0 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ Exceed จำนวน 2 ตัวที่เป็นเลเวล1นะครับในการอัญเชิญ Exceed มันลงไปเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่าง แต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับก็คือว่าถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบเสร็จแล้วเลือก Mimighoul Master 1 ตัวจากบนมือจากใน deck หรือจากสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้ครับและเอฟเฟกต่อมาของการ์ดใบนี้ก็คือว่าในช่วง main phase ของเราหรือ main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถที่จะเลือก Mimighoul Master 1ตัวบน field ของเราได้ เสร็จแล้วให้เอาการ์ดใบนี้ไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับ Mimighoul Master ตัวนั้นครับ ซึ่งในฐานะที่ Mimighoul Throne ตัวนี้เป็นการ์ดสวมใส่นะครับ มันก็จะเพิ่มพลังโจมตี 1,000 ให้กับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นมอนสเตอร์ Exceed ขนาดจะถูกเอาไปสวมใส่มันอาจจะมีวัตถุดิบ Exceed อยู่ก็ได้ ซึ่งจังหวะที่ไปเป็นการ์ดสวมใส่นะครับผมตอนนั้นมีวัตถุดิบ Exceed อยู่เท่าไหร่นะ ก็เลือกการ์ดที่อยู่บน field เอากลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กันบ้างสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมใบแรกเลยก็คือ Mimighoul Dungeon ครับ Mimighoul Dungeon เป็นการ์ดเวทมนต์ field การ์ดเวทมนต์ field ใบนี้มีอยู่3เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Mimighoul ที่อยู่บน field ของเราพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามพลังป้องกันครับผมคือเอาพลังป้องกันมาบวกกับพลังโจมตีเนาะในอีกนัยหนึ่งนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพลังโจมตีมันจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อมันไม่ได้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาใน turn นั้นนะครับความหมายคาดว่ามันน่าจะถูกอัญเชิญลงไปก่อนนะครับแล้วทีนี้พอผ่าน turn ไปปุ๊บ turn นั้นไม่ได้นับว่ามันเป็น turn ที่ถูกอัญเชิญแล้วก็พลังโจมตีค่อยเพิ่มขึ้นครับและเอฟเฟกต์ที่ 2 เลยนะครับผมคือผู้เล่นทั้งสองฝ่ายตราบใดที่ยังมีมอนสเตอร์คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่บน field ของตัวเองผู้เล่นคนนั้นจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติได้และใน turn นั้นเนี่ยถ้ามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาเมื่อไหร่มอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาใน turn นั้นจะยังไม่สามารถประกาศโจมตีได้และเอฟเฟกต์ต่อมาก็คือใช้งานได้ตอน main phase ของเรานะครับนั่นคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Mimighoul 1ตัวจากใน deck หรือจากสุสานเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Mimighoul Charm ครับผม Mimighoul Charm เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้มีเอฟเฟกต์ดังนี้คือถ้ามอนสเตอร์ Mimighoul ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีการ reverse ขึ้นมาในช่วง main phase เมื่อไหร่นะครับให้ผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งตอนนี้ต้องพูดอีกไหมว่าผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งของอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเราใช่ไหมซึ่งพอเข้าเงื่อนไขนี้แล้วนะครับเลือกการ์ดที่อยู่ใน Extra Deck ของอีกฝ่ายหนึ่งสุ่มมา1ใบครับซึ่งสุ่มมาคว่ำหน้าไว้ก่อนนะเสร็จแล้วดูซิว่าตัวนั้นเป็นตัวอะไรถ้าเป็นมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ก็อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นแบบพิเศษลงไปบน field ของเราได้เลยครับแต่ถ้าเป็นมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปไม่ได้ก็เอาการ์ดใบนั้น remove ออกจากเกมไปครับและมอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับใน turn นั้นมันจะยังใช้งานเอฟเฟกต์ไม่ได้นะและการ์ดใบต่อมา Mimighoul Fog ครับผม Mimighoul Fog เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มี 2 อย่างเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยครับเลือกมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่าย 1 ตัวให้อีกฝ่ายหนึ่งเลือกใช้งาน 1 ใน 2 เอฟเฟกต์นี้เอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือเอามอนสเตอร์ตัวที่เลือกนั่นนะครับหงายหน้าขึ้นมาตั้งโจมตีหรือหงายหน้าตั้งป้องกันก็ได้หรือถ้าเลือกใช้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับก็คือมอนสเตอร์ตัวที่ถูกเลือกเนี่ยจะถูกส่งลงไปสุสานแล้วหลังจากนั้นนะผู้เล่นที่เป็นเจ้าของการ์ดที่ถูกส่งลงไปสุสานนั้นก็จะจั่วการ์ดได้2ใบครับนี่เรียกว่าเป็นประโยชน์กับเราได้เลยคืออีกฝ่ายหนึ่งหงายหน้าขึ้นมาก็จะเกิดเอฟเฟกต์ตามที่เป็นเอกลักษณ์ของไอ้พวก Mimighoul ใช่ไหมมอนสเตอร์ของเราก็จะกลับคืนมาแล้วถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเลือกอีกเอฟเฟกต์หนึ่งเราก็ยังจั่วการ์ดได้2ใบอยู่เพราะว่าเจ้าของของการ์ด Mimighoul ใบนั้นมันก็ต้องเป็นเราอยู่แล้วใช่ไหมและเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ในสุสานออกนอกเกมและทีนี้เลือกการ์ด Mimighoul Fog 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและการ์ดใบต่อมา Mimighoul Maker ครับ Mimighoul Maker เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับก็คือว่าเลือกการ์ดมอนสเตอร์ reverse 2ตัวที่ชื่อไม่ซ้ำกันจากใน deck นะครับผม เอา 2 ตัวนั้นโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดู เสร็จแล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งสุ่มมา 1 ใบครับ โดยตัวที่อีกฝ่ายหนึ่งสุ่มนั้นนะครับ เอาไปคว่ำหน้าตั้งป้องกันบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งแบบพิเศษ ส่วนอีกตัวหนึ่งให้เอาขึ้นมาบนมือของเราครับ หลังจากนั้นแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์ Mimighoul 1ตัวจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field และเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาเมื่อไหร่ เราเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกมไปได้ครับ พอ remove เสร็จแล้วนะครับเลือกมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายมา 1 ตัวครับเปลี่ยนมอนสเตอร์ตัวนั้นเป็นหงายหน้า จะหงายหน้าตั้งโจมตีก็ได้ หรือจะหงายหน้าตั้งป้องกันก็ได้ครับ และการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายครับผมกับดักเพียงใบเดียวของซีรีส์นี้นะเวลานี้นะคือ Mimighoul Room ครับผม Mimighoul Room เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักธรรมดาใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกนะครับผมแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่งเทละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ Mimighoul 1ตัวจากใน deck หรือจากบนมือนะครับอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ของเรา หรืออัญเชิญลงไปแบบพิเศษคว่ำหน้าตั้งป้องกันบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้เราเลือกมอนสเตอร์บน field 1ตัวที่หงายหน้าอยู่นะครับผมเอามอนสเตอร์หงายหน้าบน field 1ตัวนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันครับและเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสาน remove มันออกจากเกมเพื่อที่จะเลือกการ์ดติดชื่อ Mimighoul บน field ของเราตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะครับเอาการ์ดที่เลือกนั้นเนี่ยกลับขึ้นมาบนมือครับผมโอ้โหซึ่งอันนี้ก็ถือว่าพวกมันเป็นการ์ดที่ใช้งานเอฟเฟกจากบนมือได้เยอะแยะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอฟเฟกนี้ถือเป็นการตั้งหลักบนมือใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะกระหน่ำเอฟเฟกอัญเชิญลงไปบน field ในสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้อะไรเงี้ยเนาะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Mimighoul ทั้ง 14 ใบนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับการ์ดเอฟเฟกค่อนข้างดีนะเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับเป็นแบบว่าการ์ดที่มีความเป็นสไตล์สูงมากนะครับลงไปบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความแบบว่าวิตกกังวลได้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าหงายหน้าขึ้นมาปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็ต้องหนีกลับไปยังตัวเจ้าของซี่อะไรเงี้ยนอกจากนั้นแล้วยังมีเอฟเฟกต์อื่นๆตามเพิ่มมาได้อีกนะครับเป็นการ์ดที่มีความพลิกแพลงในการเล่นค่อนข้างสูงนะครับปกติแล้วพลิกแพลงในการเล่นต้องแบบวางแผนจากของฝั่งเราอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่านี่คือวางแผนจากบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังได้ครับแบบว่าบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งหงายหน้าขึ้นมาอย่างนี้เพื่อให้เอฟเฟกต์ของ Mimighoul ที่ควรจะเป็นมีการสำแดงเดชขึ้นมาเนาะซึ่งใครที่สนใจก็ลองไปหามาเล่นกันดูได้หรือใครฟังแล้วมีไอเดียอะไรยังไงเกี่ยวกับการเล่นซีรีส์นี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นกันนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยและเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดยูกิโอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ